โอ้ อันนี้มันดาราชัดๆ
แอปนี่มันหลายละ โอ้ ยังหล่อเนาะ ซ้ำใส่แว่นไปแหมซ้ำหล่อเนาะ
พวกเมียหันบ่ได้เลย ไว้ใจ๋บ่ได้เลยนะ
เออ มันว่าไผอะ
เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยว ไป 10 เดี๋ยว ลืม
ว่าไง
ว่าจะมาถามอย่างเนี้ย ไอ้เงินทอนเนี่ยอย่างใดเนี่ย มันต้องคิดอย่างใดน่ะ
มันก็เหมือนเขาไปซื้อของนี่กะ ซื้อ 20 บาท เอาแบงค์ 100 หื้อกั๋น เปิ้นทอน 80 รถก็เหมือนกั๋น ฟรีดาวน์เนาะ ขาย 300,000 จัดได้ 500,000 ทอนตังค์หื้อลูกค้าไปเลย 200,000 ง่ายๆ เยียะ
แล้วผมต้องเงื่อนไขต้องผ่านอย่างพ่องเนี่ย ต้องมีอย่างพ่อง
ขอหื้อมีเครดิตดีก็แล้วกั๋น ผ่อนบ้านผ่อนรถเนี่ยก็จ้างเต๊อะ จ๋นเงินเดือนหมด ใจ๊หนังสือรับรองเงินเดือนใบเดียวนะ ออกฟรีดาวน์ได้เลย อยู่ตี้ไหนก็ทำสัญญาได้ ทำสัญญาออนไลน์ฮู้ผลทันที
แล้วถ้าผมบ่ติดบูโรนี่ก็ได้เลยเนาะ
ได้ ขอหื้อมีภาระในก๋านผ่อนสินค้าเกินปี๋เน่อ ถือได้นักนะ ขอผ่อนดีก็แล้วกั๋น
ซ้ำเครดิตดีซ้ำได้นักเนาะ
แม่น ได้นักเลย
ตี้ไหนพ่องป๋าตี้เปิ้นหื้อเงินทอนนักเนี่ย
ตี้เนี่ยกะ อ้ายแดงรถมือสองนี่กะ โอ้โห
ทอนจะบ่เหลือสักบาทเลย
โอ้ เดี๋ยวทอนกั๋น 200,000 200,000 มีสองคัน ทอนกั๋นแสนมี โอ้ มีหลายคันอยู่ รถดีๆ ทั้งนั้นน่ะ
ทอนกั๋นเป๋นล้านมีบ่
ได้ก่ะ รถไฟบ่
ไม่อะ รถไถสักสามคัน รถไถ รถแมคโครสักคันนะ
เออ รถไฟได้อยู่เป๋นล้านอะ เออ
โอ้โห แล้วมันมีทอนอย่างแหม บ่มีแล้วกะ
มีละ เรือดำน้ำบ่ได้ขาย
อันก็เอาไว้อะ ถ้าได้เงินทอนเนี่ย
เอามาโทรมาเลยเนอะ โอเค อ้ายแดงรถมือสองครับ
ได้เลย
โอเค